จริงๆแล้วมันต้องไปเห็นอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ที่ความรู้สึกตัวที่รู้เป็นรูปเป็นนามเนี่ย
ครับ
มันจะเห็นต่างกันที่เราไม่รู้เป็นรูปเป็นนาม ที่มีสติแล้วก็ระลึกรู้แต่ที่กายเฉยๆอย่างนี้แหละ
ครับ
นะหรือว่าเวทนาทุกข์ปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนเนี่ยนะ เนี่ยรู้แบบนี้แหละเนี่ยคือลักษณะของสติเขาระลึกรู้
ครับ
นะ แต่เขาไม่ได้รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นรูปอะไรนามอะไรหรอก อย่างนี้
เป็นหลัก
แต่ต้องอย่างเงี้ยก่อนนะต้องมีความเพียรกับสติเนี่ยมาก่อน
อ๋อเริ่มจากตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เพราะสัมปชัญญะมันต้องมีความเพียรกับสติเข้ามาด้วยรวมเรียกว่าความรู้สึกตัวตรงเนี้ย ถ้ามีแต่สัมปชัญญะอย่างเดียวไม่มีความเพียรสติอ่ะมันมาไม่ได้เกิดไม่ได้
ครับ
มันต้องไปจากความเพียรกับสติตรงนี้ก่อน
ครับ
และความเพียรกับสติก็เป็นองค์ของสมาธิขณิกสมาธิตรงนี้แหละ แล้วพอเวลาปัญญาก็เกิดเขาก็ต้องมีขณิกสมาธินี่แหละเป็นเหตุใกล้ และถึงจะมารู้เรื่องรูปเรื่องนาม
ครับ โยมมีอะไรสงสัยไหมเนี่ยอาจารย์กำลังบอกวิธีการปฏิบัตินะ มีในการปฏิบัติโยมอะโยมมีอะไรที่ขัดจากที่อาจารย์พูดไหมสงสัยอะไรไหมถามอาจารย์ได้นะ มีไหม
ก็ ยังไม่มีค่ะ
อ๋อยังไม่มีนะ
ไม่มีก็เลิก
ครับอาจารย์
<laughs>
สงสัยโยม ยังไม่รู้
ไม่เป็นไรก็ไปเรียนรู้ใหม่ให้การบ้านไป เพราะว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ ปึ๊บปั๊บจะให้รู้เป็นรูปเป็นนามเลยมันไม่ได้มันยังไม่ได้ เพราะ ความเพียรสติสัมปชัญญะมันยังไม่พร้อม นะ ความรู้สึกตัวมันยังไม่เกิดมันก็ยังไม่รู้เป็นรูปเป็นนามอะไรหรอก แต่ว่านำเสนอก่อนให้ไปเรียนรู้ก่อนเวลามีความเพียรกับสติเป็นอย่างไร เวลามีความรู้สึกตัวเป็นอย่างไรที่รู้เป็นรูปอะไรนามอะไรนี่แหละ ถ้ามีเครื่องเปรียบเทียบอย่างนี้เขาจะรู้ได้นะ แต่ถ้ายังไม่มีเครื่องเปรียบเทียบเขาก็รู้อย่างเดียวนี่แหละรู้แบบความเพียรกับสตินี่แหละ แต่เล็กรู้ที่กายบ้างที่เวทนาบ้างปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนอะไรเนี่ยเขาก็รู้ได้ หรือเห็นได้ยินอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถมีสติระลึกได้ อย่างนี้ แต่เมื่อไหร่ถ้าเขามีสัมปชัญญะเข้ามาร่วมนะ สัมปชัญญะตัวเนี้ยมันต้องความเพียรกับสติเขามีกำลังแข็งแรงแล้ว และสัมปชัญญะเนี่ยเขาก็จะมา ถึงจะมาสอดแทรกมาแบบนั้นฮะความรู้สึกตัวก็จะมาแล้วก็รู้รูปอะไรนามอะไร และที่ฟังไปแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวพอไปเรียนรู้ตัวจริงมันก็จะรู้ว่าอ๋อเขาบอกให้รู้เรื่องเหล่านี้นะ เนี่ยเวลามีสติคืออย่างนี้นะเวลามีสัมปชัญญะคืออย่างนี้นะ เขาก็จะมีเครื่องเปรียบเทียบเขาก็ได้จากการฟังตรงนี้แหละ เรียกว่าปรโตโฆสะเนี่ยฟังธรรมจากกัลยาณมิตรก่อน แล้วก็ไปเรียนรู้ตัวจริงเขา ตัวจริงเวลามีความเพียรกับสติเป็นอย่างไรเวลามีสัมปชัญญะ ปัญญาเขาเป็นอย่างไรเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกต่างกัน นะแล้วก็จะรู้รูปรู้นามอะไรต่างๆเหล่านี้แหละ แต่ถ้ายังไม่รู้เป็นรูปเป็นนามก็อย่าไปเดือดร้อนกับมันเพราะว่าปัญญามันยังไม่เกิดมันเป็นหน้าที่ของปัญญาเขา ไม่ใช่ไม่มีหน้าที่ของตัณหาตัณหาก็ไม่รู้เหมือนกันที่มันอยากรู้อะ ตัณหานี่อยากรู้ทุกเรื่องแต่ถ้ามันไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอย่าไปเดือดร้อนกับมัน ไม่รู้อีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่รู้มาตั้งนานเราก็ยังไม่เดือดร้อนอะไร
อีกสักนิดหนึ่งจะเป็นไรไป
จะไม่รู้อีกสักหน่อยจะเป็นอะไรไป เพราะมันยังปัญญามันยังไม่เกิดมันก็ไม่รู้แหละนะแต่ถ้ามันเกิดเมื่อไหร่อ่ะมันจะรู้เองหน้าที่ของเขา
อาจารย์พูดจะเห็นภาพเลย
<laughs> มันมีหน้าที่ของปัญญาเขาจะรู้นะสติเขาก็ไม่รู้อ่ะไม่ใช่หน้าที่ของเขา นะแต่เมื่อไหร่มีปัญญาเขาเกิดร่วมกับสตินี่แหละแล้วเขาก็จะรู้ได้และลึกรู้ รูปอะไรนามอะไรเขาจะรู้และจะต่างกับที่เวลามีสติ นะมันจะมีเครื่องเปรียบเทียบกันอ๋อเวลามีสติเป็นอย่างนี้นะ ระลึกอยู่แต่ที่กาย ระลึกอยู่แต่อาการท่าทาง ใช่ไหมรู้แต่ที่ตาที่หูที่อารมณ์ต่างๆอย่างเงี้ย เนี่ยพอเสียงมาปั๊บเขาก็ไปรู้อย่างเงี้ยนะภาษาหูยังดีเขาก็ต้องรู้ต้องได้ยิน แต่ยังไม่ได้รู้เป็นนามได้ยินหรอกแต่ถ้าปัญญาเขาเกิด เขาจึงจะมารู้เรื่องนี้เนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่มีก็ไม่เป็นไร แม้อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนก็มันก็มีแต่ว่าปัญญามันยังไม่เกิดมันก็ยังไม่รู้อ่ะ ความรู้สึกตัวยังไม่เกิดก็ไม่รู้ว่าเป็นรูปเป็นนามอะไร อันนี้บอกให้รู้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวว่าเรียนแผนที่ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางไป นะแผนที่บอกไปไหนอ่ะ บอกไปหาขุมทรัพย์คือสติปัฏฐานหรือวิปัสสนา เห็นไหมแต่ตอนนี้มันกำลังเดินทางอยู่ นะแต่ไม่หลงทางก็แล้วกันแต่หลงทางเดี๋ยวต้องกลับมาทางเดิน ทางสติปัฏฐานนะ ที่อาตมาบอกว่าขับรถให้ เข้าทางให้ถูกก่อนนั่นแหละเข้าทางของสติปัฏฐานให้ถูกก่อน เพราะสติปัฏฐานเป็นทางสายเอก ต้องไปทางนี้นะ และถึงจะไปทางอื่นต่อได้แต่ถ้ามันหลงทางจากตรงนี้ไปก็ไม่ได้ แต่ตอนเนี้ย ถือว่าเจริญสติปัฏฐานหรือยังมันยังไม่เป็นหรอกเพราะสติปัฏฐานนะองคุณของสติปัฏฐานก็มี3อย่าง อาตาปีสัมปชาโนสติมา เนี่ยแต่ถ้ามันยังมีมาไม่ครบก็ไม่เป็นไรเอาแต่ ความเพียรกับสติเนี่ยก่อน ใช่ไหมแล้วต่อไปสัมปชัญญะเขาก็จะค่อยๆมา พอเราฟังไว้แล้ว เราเข้าใจเรื่องการฟังไว้ก่อน แล้วพอไปเรียนรู้ จากตัวจริงเขาอะ ความเพียรสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัว นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันเป็นหน้าที่ของปัญญาเขารู้ ถ้าเวลาปัญญาเขาเกิดแล้วเขาจะรู้ของเขาเอง และปัญญาอีกประเภทหนึ่งก็คือปาริหาริกปัญญา ถ้าเขามีเขาจะรู้ความต่างกัน ความต่างกันที่บอกไปแล้วว่ามีสติเป็นอย่างไร มีสัมปชัญญะเป็นอย่างไรนะถ้าเขามีเครื่องเปรียบเทียบอะ สังเกตอะเขามีเขาจะรู้เองนะอันนี้บอกให้รู้เฉยๆ จะไปบอกให้รู้เป็นรูปเป็นนามเลยมันบอกไม่ได้นะ
ต้องผ่านเรื่องพวกนี้ก่อน
มันต้องผ่านการฟังก่อน เรียกว่าปรโตโฆสะต้องฟังธรรมจากกัลยาณมิตรก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้ตัวจริง แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันรู้ผิดหรือรู้ถูกหรือรู้แบบสติหรือรู้แบบสัมปชัญญะ ถ้าเห็นความต่างกันมันจะรู้เลยอ่ะ อันนี้บอกให้รู้เฉยๆแต่พอไปเห็นจริงอ๋อสติเป็นอย่างนี้นะ มันจะระลึกอยู่ในอาการท่าทางเฉยๆไม่รู้เป็นอะไรหรอก แต่พอสัมปชัญญะเกิดอ๋อความรู้สึกตัวในรูปที่นั่งอ๋อเป็นอย่างนี้นะ มันจะถึงบางอ้อ มันจะไม่สงสัยแต่ถ้ามันเห็นอย่างเดียวยังสงสัยเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า เนี่ยแต่ถ้าเห็นจริงอ่ะมันไม่สงสัยหรอกมันอ๋ออ๋ออย่างนี้เลย อ๋อความรู้สึกเป็นอย่างนี้นะที่อาจารย์บอกมันอย่างนี้นะ ความรู้สึกแบบสติคืออย่างนี้นะความรู้สึกแบบความรู้สึกตัวเป็นอย่างนี้นะรู้เป็นรูปเป็นนามอะไรเนี่ย มันต้องไปเห็นอย่างนั้นมันถึงจะคุยเรื่องเดียวกัน ตอนนี้เพียงแต่บอก คล้ายๆก็บอกทางก่อนนะ บอกทางที่จะไปหาขุมทรัพย์ แล้วก็เดินทางไป และเดินทางมันไปไหนอ่ะมันมาเล่าให้ฟังว่าเดินทางไปถูกหรือเปล่า ใช่ไหมเพราะทางมันมีหลายทางที่จะไปอ่ะ ใช่ไหมแต่มันเข้าทางถูกหรือเปล่าไปหลงทางอีกหรือเปล่า หรือแวะลงข้างทางไปแล้วเนี่ย
อาจารย์ครับแต่ก่อนอื่นต้องเริ่มเดินทางนะครับ เริ่มเดิน
ต้องเริ่มเดินทางแล้วก็ต้องเดินทางต้องรู้เป้าหมายปลายทางด้วย จุดหมายปลายทางที่จะไปหาขุมทรัพย์อ่ะ เนี่ย แล้วก็ต้องเดินทางไปให้ถูกด้วยใช่ไหมแต่ทางตรงเนี้ยมันต้องรู้เป้าหมายปลายทางที่จะไป หาสติปัฏฐานน่ะความเพียรสติสัมปชัญญะมีไหมเนี่ยองคุณของสติปัฏฐานมีแค่3อย่างนี้แหละ ไม่มากกว่านี้หรอกใช่ไหม แล้วมันมีความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ยแค่ไหนหรือว่ามีแต่ ความเพียรสติเฉยๆไม่มีสัมปชัญญะเนี่ยก็ต้องเรียนรู้อีกนะต้องไปเรียนรู้เวลามีสัมปชัญญะปัญญาเป็นอย่างไร อันนี้บอกให้รู้เฉยๆต้องไปเรียนรู้เอง ไปเรียนรู้ตัวจริง ไอ้ที่บอกนี่ยังไม่ใช่ตัวจริงนั้นเนี่ยนะ อันนี้บอกให้รู้ถึงตัวสภาวะเขาเป็นอย่างเงี้ย เรียกว่าวิชมานะบัญญัติบัญญัติที่มีสภาวะรับรอง เรื่องรูปเรื่องนามเรื่องความรู้สึกตัวเนี่ยเขามีสภาวะของเขาอยู่ ผู้ปฏิบัติไปเห็นก็จะรู้ได้ และอีกอย่างหนึ่งมันไม่มีอะไรที่ ทำขึ้นมาเป็นพิเศษอ่ะ มันไม่มีตรงนั้นมันก็ ไม่ต้องไปแก้ปัญหาตรงนั้น นะ เพราะผู้ปฏิบัติส่วนมากมันจะมีปัญหาตรงนี้อยู่ก็ต้องไปแก้ของเก่าก่อน เดี๋ยวว่าไปแล้วมัน ไม่กลับมาถึงสติปัฏฐานนะมันคุยกันไม่รู้เรื่องแบบนั้นนะ ไอ้อย่างนั้นเหนื่อย แต่ของท่านหรือของโยมเนี่ยมันยังพอจะคุยกันได้เอามีแต่ความเพียรกับสติก็อย่างนี้แหละ แล้วทางที่จะไปอ่ะสติปัฏฐานตัวเนี้ยมันก็ต้องมีองค์คุณ3อย่างนี้แหละ แต่ว่าสัมปชัญญะมันอยากจะมาบ้างไม่มาบ้างนะมันยังค่อยๆมา เพราะว่าความเพียรกับสติอ่ะมันยังไม่คุ้นเคยยังไม่ชำนาญ มันก็ ตกตกหล่นหล่นมาบ้างไปบ้างรู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรอย่างนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอสัมปชัญญะมันมาเนี่ยมันจะมาพร้อมความเพียรสติสัมปชัญญะ เนี่ยแล้วมันก็จะ เรียนรู้กับสภาวะตัวจริงของมันเรื่องรูปเรื่องนามตัวเนี้ย แล้วเวลาใดที่ไม่รู้เป็นรูปเป็นนามมันมีแต่ความเพียรกับสติก็มาเรียนรู้อีก เนี่ยมันต้องเรียนรู้อย่างเงี้ยทั้งสองอย่างนี่แหละ สรุปแล้วก็มีอย่างเงี้ยมีแต่รู้บ้างไม่รู้บ้าง รู้กับไม่รู้นี่แหละ แต่ว่ามันยังอยู่ในทางอยู่นะยังไม่ได้ออกนอกทาง สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้ใช่ไหม แต่ถ้ามันออกไปนอกทางก็ต้องกลับเข้ามาหาทางนะหาความเพียรสติสัมปชัญญะ หาความรู้สึกตัวเรื่องรูปเรื่องนามก็ต้องกลับมาตรงนี้ แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ออกไปไกล มันยังอยู่ในทางสติปัฏฐานอยู่ แต่ยังไม่ครบนะยังไม่ครบองค์คุณของสติปัฏฐาน ความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ยมันยังไม่มีกำลังยังไม่แข็งแรงนะมันมาไปไปอย่างนี้ก่อน ก็เป็นกรณีศึกษาทั้งหมดนั่นแหละเรียนรู้ก็มันไป นะ แล้วก็เป็น กรณีศึกษาทั้งหมดนั่นแหละนะ พอมาไม่ใช่ว่าเราจะมาเอาอะไรด้วย ไม่ใช่มาจะต้องมา รู้ทุกเรื่องทุกอย่างที่ฟังไม่ใช่อย่างนั้นนะอันนี้ฟังเก็บข้อมูลไว้เฉย แล้วพอไปเรียนรู้ตัวจริงมันถึงได้รู้ว่าอ๋อเขาสื่อให้รู้เรื่องเหล่านี้นะ มีสติคืออย่างนี้นะ มีสัมปชัญญะหรือปัญญาคืออย่างนี้นะ เนี่ยถ้ามันมีเครื่องเปรียบเทียบมันจะรู้เลย อันนี้บอกให้รู้เฉยๆแต่พอไปเรียนรู้ตัวจริงก็จะรู้นะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับการเดินทางอยู่นะ ก็ยังเดินทางแบบสติปัฏฐานอยู่ยังอยู่ในทาง ยังไม่ออกนอกทางนะ แต่ว่ามันยังไม่พร้อมนะความเพียรสติสัมปชัญญะมันยังไม่พร้อมยังไม่มีกำลัง มันก็ยังไม่ได้ยังไม่รู้เป็นรูปเป็นนามอะไรก็ไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหม ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร นะ เราไม่รู้มาตั้งนานเรายังไม่เดือดร้อนอะไรก็มันเลยไม่รู้อีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก นะแต่เรียนรู้เอาไว้ก่อนว่าเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าคืออย่างนี้นะ สติปัฏฐานความเพียรสติสัมปชัญญะต้องอย่างนี้นะ ให้เรียนรู้อย่างนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ของมันไป จนมันคุ้นเคยชำนาญ ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ นะ ส่วนมันจะรู้เป็นรูปเป็นนามหรือไม่ก็อย่าเพิ่งไปเดือดร้อนกับมัน นะไหม เพราะว่าปัญญามันยังไม่เกิดมันก็ไม่รู้เองอ่ะเป็นหน้าที่ของปัญญาเขา <laughs> แต่ปัญญาเกิดเมื่อไหร่เขาจะรู้นะ มันเป็นหน้าที่ของปัญญาเขารู้ แต่การฟังเนี่ยก็เป็นเรื่องของปัญญาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เรียกว่าสุตตมยปัญญา เนี่ยฟังแล้วเข้าใจถูกแล้วก็นำไปใช้ถูกตรงนี้มันต้องมาก่อน เห็นไหม แต่ก็อีกอย่างหนึ่งปัญญาที่จะมารู้เป็นรูปเป็นนามก็ขั้นปฏิบัติก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องได้มาจากการฟัง ฟังแล้วเข้าใจถูกมาก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้ตัวจริงมัน เรียนรู้สภาวะเขาเรื่องรูปเรื่องนามอะไรต่างๆเรื่องความรู้สึกตัวเนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่มาก มีแค่สามนี่แหละองคุณของสติปัฏฐาน อาตาปีสัมมชาโนสติมาเนี่ยใช้ได้ทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา เนี่ยก็ต้องเรียนรู้กับเขา ส่วนจะรู้เป็นรูปเป็นนามหรือไม่ก็แล้วแต่ปัญญาเขาหน้าที่ของปัญญาเขา ไม่ใช่หน้าที่ของตัณหาตัณหามันอยากรู้แต่มันรู้ไม่ได้หรอก ใช่ไหมฮะ เนี่ยหน้าที่ของปัญญาเขา เดี๋ยวปัญญาจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยการฟังเนี่ยก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้ตัวจริงเขา แล้วก็ความเพียรกับสติเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปเรียนรู้ความเพียรสติสัมปชัญญะนี่แหละ แล้วเดี๋ยวพอเขาพร้อมเมื่อไหร่อ่ะเนี่ยเขาก็จะรู้เขาเอง แล้วรู้ก็มาเล่าให้ฟังกันแล้วกันเนี่ยมันจะต่างกัน ผู้ปฏิบัติจะรู้เอง นะ รู้ได้เพราะมี ปาริหาริกปัญญา สังเกตเนี่ยเขามีเครื่องเปรียบเทียบเขารู้ได้ วันนี้ยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอย่าไปเดือดร้อนกับมัน เอารู้แค่การฟังเนี่ยก่อน เข้าใจการฟังก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้ต่อในการปฏิบัติ นะ แล้วถ้ายังปฏิบัติแล้วยังไม่เข้าใจอีกก็อย่าไปเดือดร้อนกับมันเพราะเหตุปัจจัยมันยังไม่พอ ปัญญามันยังไม่เกิดมันก็ไม่รู้เองแหละเรื่องของปัญญาเขา ไม่ใช่เรื่องของตัณหาที่มันอยากรู้นะ เพราะฟังเนี่ยบางทีตัณหามันอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยู่นะ แล้วมันก็จะไปหาวิธีทำเนี่ยต้องเรียนรู้กับเขาเองเขาอยากรู้ทุกเรื่องอะตัณหาละ แต่ตัณหาไม่มีหน้าที่มารู้เรื่องรูปเรื่องนามเรื่องความรู้สึกตัวอะไรหรอก เป็นหน้าที่ของปัญญาเขารู้ ฉะนั้นต้องไปเรียนรู้ของจริงเขาเลย ถ้าเรียนรู้แล้วก็จะอ๋อมันต่างกันอย่างเงี้ยมันจะรู้เลย มีสังเกตก็จะรู้เลยความต่าง อย่างนี้ เอาวันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอความผาสุกความเจริญความมีสติปัญญา ปฏิบัติธรรมได้สะดวกเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงอย่าได้ผุดได้เกิดเลยสาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุ